ไมค์ที่หลายคนบอกนะครับว่ามีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับ แต่ผมกล้าพูดว่ามันเป็นไมค์ที่เราสามารถนะครับใช้งานได้จริงเนาะในแง่ของเจ้าตัวไมค์ไร้สายนะครับใช้งานง่ายพกพาง่ายนะครับใช้กับหลายอุปกรณ์นะครับได้สะดวกครับ วันนี้ครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวเซตนี้เลยครับ Hollyland Lark M two S ครับใครติดตามนะครับช่อง ThePeak มาเรื่อยๆเนาะก็จะได้เห็นครับว่าเฮ้ยเรานะครับมีการใช้เนาะเจ้าตัว Lark M two นะครับอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่ได้ใช้ไมค์สายแบบจริงๆจังๆอ่ะเราก็มักใช้นะครับเจ้าตัว Lark M two นะครับเป็นประจำเลยนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่หลังจากตัวนั้นที่ผมบอกเลยครับว่าผมจะรักมันนะครับมากกว่าเดิม จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันครับ เรามาพูดถึงนะครับเจ้าตัวดีไซน์ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งตัวนี้ดีไซน์ของมันอ่ะตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมโครโฟนที่เป็นลักษณะแปะเสื้อนะครับ ซึ่งผมจะ insert ขึ้นให้ดูเนาะเวลาที่เราใช้งานนะครับเราจะหันฝั่งนี้ออกข้างนอก ซึ่งตัวนี้เราสามารถดึงนะครับออกมาได้อยู่ประมาณหนึ่งเลยนั่นเอง ก็ทำให้เรานะครับจะไม่เห็นโลโก้นะครับของตัวตัวไมค์ตัวนี้นะครับเขาจะมาในสโลแกน for your content not for your brand advertisement นะครับ ซึ่งแปลว่าเฮ้ยไมค์ของคุณอะไม่จำเป็นต้องโฆษณายี่ห้อใหม่ก็ได้เว้ยทำให้ตัวนี้นะครับมันมีความแบบค่อนข้างจะดูดีมากๆทำให้ตัวชื่อแบรนด์ตัวนี้ Hollyland นะครับมันไม่มีความตะโกนแล้วเราสามารถใช้งานนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเอง วัสดุตัวนี้นะครับจะเป็นไทเทเนียมเนาะไมค์ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ซึ่งอ่ะดีไซน์ของเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับต้องบอกเนาะว่าหลายคนอาจจะมองได้ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเหมือนไตบางคนก็บอกเหมือนถั่วงอก บางคนก็บอกเหมือนฝักบัว บางคนบอกนะครับว่าเหมือนถั่วปักอ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่ละคนก็มีความไม่เหมือนกันเนาะดีไซน์ของมันตัวนี้นะครับก็คือเราจะใส่ตรงไมค์ตรงกลางนะครับใส่เจ้าตัว เสียบกล้องไปเลยนะครับแล้วก็ซ้ายสุดตรงนี้นะครับก็ไว้ใส่ USB-C เสียดายว่ากล่องนี้มันจะไม่สามารถนะครับใช้งานลักษณะที่เป็นเจ้าตัวใส่นะครับเจ้าตัวสาย สามจุดห้า ได้แบบนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเขามีถุงมาให้นะครับซึ่งถุงตรงนี้ก็จะมีนะครับเจ้าตัวสายชาร์จมาให้ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ต่อกับพวกคอมพิวเตอร์ได้นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว Winmuff นะครับมาให้ด้วย ซึ่งข้อดีนะครับของเจ้าตัว ไมค์ Hollyland Lark M two S ตัวนี้นะครับหนึ่งเนาะคือมีน้ำหนักนะครับเพียงแค่ข้างหนึ่งนะครับอยู่แค่ เจ็ด กรัมเท่านั้นทำให้เวลาดีไซน์เราใช้งานอะเราใส่ตรงนี้ใช่ป่ะมันก็จะมีความแบบกลืนนะครับไปกับเสื้อนะครับอยู่พอตัวเลยนั่นเองครับสองเนาะตัวนี้จะใช้คลื่นความถี่นะครับในการจัดการคือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ซึ่งมีการเชื่อมต่อนะครับได้เสถียรเนาะแล้วก็สามารถส่งสัญญาณได้ไกลนะครับถึง สามร้อย เมตร ในที่โล่งด้วยนั่นเองครับรวมถึงนะครับคุณภาพเสียงระดับ Hi-Fi นะครับที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ บิตนั่นเอง แถมตัวนี้นะครับสามารถรับเสียงนะครับได้ความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับเดซิเบลเลยนั่นเองครับทำให้สามารถรับนะครับเสียงเราได้ค่อนข้างจะกว้างนั่นเอง ที่สำคัญตัวนี้นะครับจะมีระบบจัดการเสียงนะครับก็คือเจ้าตัว อี เอ็น ซี เนี่ยทำให้เสียงเราคมชัดนะครับไม่มี noise มากวนใจรวมถึงนะครับมีเจ้าตัวที่เรียกว่าง่ายๆนะครับคือเจ้าตัว noise cancellation ทั้งแบบ low แล้วก็แบบ high นะครับทำให้ตัวนี้มันสามารถตั้งได้ว่าเฮ้ยเวลาที่เราใช้งานจริงอ่ะเราอยากได้การตัดเสียงนะครับในลักษณะที่เป็นแบบไหนมานั่นเองรวมถึงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานนะครับได้ยาวนานถึง เก้า ชั่วโมง เมื่อใช้งานนะครับกับเคสชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานนะครับได้ยาวนานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ชาร์จไวนะครับเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวเคสชาร์จนะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ชั่วโมงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับทั้งจะเป็นเวอร์ชันนะครับที่ติดกับเจ้าตัวกล้องเนาะแล้วก็เวอร์ชันนะครับที่ เป็นเสียบนะครับเจ้าตัว USB-C นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับนะครับการทำงานผ่านเจ้าตัวแอปนะครับ Lark Sound ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูครับกันอีกทีหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าการใช้งานนะครับจริงของเจ้าตัว Lark M2S ตัวนี้สามารถใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันครับ วิธีการทำงานนะครับถ้าเราใช้นะครับเริ่มต้นเลยนะสมมติเราใช้กับ iPhone นะครับเราก็สามารถเสียบนะครับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นเจ้าตัว Type C ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปได้เลย แบบนี้แล้วก็ผมนะครับก็จะสามารถเสียบนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนกับเจ้าตัวเองได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับมันก็สามารถ record ได้ละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณนี้ก็สามารถใช้ iPhone ได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไมค์บางรุ่นที่เป็นเจ้าตัวบลูทูธใช่ป่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะเราจะไม่สามารถใช้กับเจ้าตัวแอปกล้องได้เราต้องไปใช้แอปพลิเคชันพวก Blackmagic หรือพวกเนี้ยอันนี้นะครับแม้ว่าจะต้องเสียบแต่ก็สะดวกกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเราต้องชาร์จใช่ป่ะ ตัวเนี้ยมันก็มีนะครับเจ้าตัวพอร์ตชาร์จมาให้เราด้วย สะดวกดีครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ผมค่อนข้างจะ happy มากๆเลยกับการใช้งานเซตนี้ สอง ก็คือถ้าเราใช้กับเจ้าตัว Pocket นะครับเราเสียบนะครับเจ้าตัวช่อง USB-C เข้าไปได้เลย พอเราเปิดมาแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะให้เราเห็นนะครับว่าเออมันมีเสียงเข้ามานะครับกันที่เจ้าตัว Pocket นั่นเองนะครับ แค่นี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่าเฮ้ยเราต้องสังเกตตรงนี้เนาะว่ากราฟเสียงตรงนี้นะครับมันขึ้นหรือยังนั่นเองนะครับ ก็สะดวกนะครับในการใช้งานดี แบบสุดท้ายผมเก็บเจ้าตัวไมโครโฟนมานะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัว ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับออกมาตัวนี้นะครับเจ้าตัว ที เอ็กซ์ เนาะแล้วก็เสียบนะครับกับเจ้าตัวกล้องได้เลยแบบนี้นะครับ ข้อเสียคือตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีที่หนีบเลยทำให้แบบมันจะไม่สามารถแน่นไปกว่านี้ได้นะครับ แต่โอเคแหละก็ต้องยอมรับนะว่า overall ตัวเนี้ยมันก็ยังมีความแน่นอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆ แล้วก็เสียบตรงนี้นะครับใช้งานกับกล้องได้เลย แค่นี้ง่ายๆนี่นะครับแค่เนี้ยถ้าเราใช้กับกล้องนะครับ setup ก็จะประมาณนี้ ซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถปรับเลเวลนะครับเสียงให้เข้านะครับตัวตัวกล้องได้ด้วยนะว่าเฮ้ยเราอยากได้เลเวลเสียงนะครับเท่าไหร่ผมทำให้ดูนี่นะครับ อันนี้คือดังสุดนะครับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ปรับนะครับให้มันมีความเบา สาม สอง หนึ่ง มันก็จะเบานะครับขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถดูนะว่าเฮ้ยตอนนี้เรา standby นะครับอยู่หรือไม่สามารถปรับนะครับเจ้าตัว noise cancellation นะครับหรือ อี เอ็น ซี ได้นะครับผ่านเจ้าตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็สะดวกดีในการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเราเสียบเจ้าตัว Type C นะครับผ่านสาย USB-C นะครับเข้าคอมเราสามารถเลือกนะครับเจ้าตัว Lark เอ็ม ทู ตัวนี้เป็นเจ้าตัว status นะครับในการ input ต่างๆ ได้อีกด้วยนั่นเองครับอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวแอปนะครับแอปพลิเคชันเจ้าตัว Lark Sound ตัวนี้นั่นเองนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับกดเข้าไปแล้วก็สามารถกดบวกนะครับเจ้าตัวอุปกรณ์ต่างๆ แต่เรานะครับต้องเสียบเจ้าตัว Type C ตัวนี้มาก่อนเนาะแค่นี้นะครับตรงนี้นะครับก็คือเรานะครับสามารถปรับเจ้าตัว เอ็น ซี level ได้นะครับดูแบตเตอรี่ได้ดูความเสียงไมค์ตอนนี้ได้นะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ สามารถปรับ Channel นะครับว่าเป็น Monotone หรือว่าเป็น Studio นะครับก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้แล้วแต่คนชอบเลย แล้วก็จะมีนะครับ Schedule Power Off ก็คือถ้ามันมีการตัดการเชื่อมต่อระหว่างอันใดอันหนึ่งก็คือเช่น ผมเก็บเจ้าตัว USB-C ไป โดยที่มันไม่ได้มีพลังงานใช่ปะแล้วก็ตัวนี้ detect ได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ sync มาประมาณ สิบห้า นาทีละตัวนี้นะครับมันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับที่สำคัญตัวนี้เรากดที่ setting เว้ยตัวเนี้ยมันมีเวอร์ชันเราสามารถเช็คได้นะครับว่าเฮ้ยเวอร์ชันตอนนี้ของเรานะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่หรือยังนั่นเองนะครับแล้วก็มี user manual ให้เราสามารถนะครับดูผ่านตัวแอปได้ ถือว่าอเนกประสงค์ในการใช้งานจริงๆครับอันนี้นะครับคือวิธีการดู status นะครับของเจ้าตัว noise cancellation เนาะอันนี้ผมปิดนะครับตัวสีตรงนี้ตัว Hollyland นะครับก็จะเป็นฟ้าส่วนถ้าเราเปิดนะครับแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น high หรือ low ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวให้เราดูนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับผมจะ test เนาะเสียงจากเจ้าตัว Pocket สามเนาะแล้วก็เสียบนะครับเจ้าตัวนี้แล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะครับคือไม่มี noise cancellation ผมจะใช้ Pocket Record นะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็คือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัว ดี เจ ไอ Pocket สาม บวกเจ้าตัว Hollyland Lark M two S นะครับผมใส่ไมค์ตรงนี้นะครับก็คือตามที่มันควรจะเป็นเลยประมาณนี้ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในห้องก็จริงๆมีแค่เสียงแอร์แล้วก็ปูนพูดนิดนึงดิ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
อ่าเสียงที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้คืออ่าแสงย้อนมากนะครับ ยอมรับตามตรงแต่คลิปนี้เราจะเน้นทดสอบเสียงเนาะก็เลยผมอาจจะเน้นไม่ไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เสียงที่ได้ในสตูไม่เปิด noise cancellation จะประมาณนี้ ซึ่งผมกดที่หนึ่ง สาม สอง หนึ่งโอเค ตอนเนี้ยมันตรงนี้จะเป็นสีเขียวละนะครับ ก็คือตอนเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นเจ้าตัว noise cancellation ที่เรียบร้อยละ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีเสียงองเสียงแอร์ ปูนพูดดิ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test
อ่าก็อันเนี้ยคือเสียงที่ได้จากในห้องสตูนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไป test ข้างนอกกันว่าเฮ้ยในการใช้งานข้างนอกเนาะเสียงมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ หรือไม่นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินเล่นๆนะครับ จริงๆก็คือ feel แบบเดินเล่นให้รถมาหานะครับ ที่คอนโดเนาะก็เดี๋ยวรอดูว่ารอให้รถมาหาว่าเฮ้ยถ้าเราตอนนี้ผมเปิด noise cancellation อยู่จริงๆมีเสียงรอบๆนะ มีเด็กเดินไปเดินมานะครับ ตะโกนโวยวายต่างๆนะครับ ซึ่งก็เท่าที่ผมได้ test ที่เยาวราช ผมว่าตัวนี้โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเอง เพราะตอนนี้เจ้าตัว noise cancellation นะครับ มันก็จะเป็นการทำงานในเลเวลที่แบบเสียงอะไรที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ เดซิเบลเนาะ มันก็จะพยายามนะครับตัดลงมานั่นเอง เพื่อให้เสียงของเรานะครับมีความเคลียร์มากที่สุดนั่นเองครับวันนี้ผมเดินไปเรื่อยๆเลย อุปกรณ์ที่ผม test ในวันนี้ก็คือตัว Pocket สาม นะครับ ซึ่งผมถือว่าเป็นมาตรฐานในทุกวันนี้นะกัน เพราะว่าการใช้งานนะครับ ผมว่ามันก็ง่ายดีนั่นเองอ่ะรอเซลฟี่กันหน่อย แบบนี้นะครับ นี่ฟึบนะครับ นี่ประมาณนี้โฟกัสแบบเนี่ยไม่มันเนียนมากนะครับ แล้วมันก็มีความเล็กนะครับ มากเลย แล้วคือเมื่อกี้ผมไม่อยากจะพูดไว้คือตอนแรกอะตอนที่เราจะกดอัดอะเสียงรถอะรถอะเดินไปเดินมาแบบตลอดเวลาเว้ยจนกระทั่งตอนนี้ครับ มันไม่มีรถเลย เออ มีความแปลกประหลาดมาก อยู่ๆนะครับ ก็มีความเงียบสงบเกิดขึ้นกับชีวิตผมนะนะที่ปกติมันไม่เคยมีเลยนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเดินคุยกับปูนแทนนะครับ นี่อ่ะเป็นไงครับ
ฮัลโหล test
เอออันนี้ก็คือเสียงที่เรามีความห่างกันประมาณ
อ่ะ
ครึ่งเมตร
ใช่ ไม่ได้ติดที่ตัวผม
ก็จะได้ เออเสียงปูนก็จะประมาณนี้นะครับ เราพยายามหาแหล่งกำเนิดเสียงเว้ยประเด็นคือตอนนี้จริงๆอ่ะ ตู้ตู้ต่อบินมันมีเสียงจี่เว้ย <laughs> เราพยายามแล้วนะ คือตอนนี้ตู้ต่อบินมีเสียงจี่ ซึ่งผมคิดว่า iPhone มา iPhone น่าจะได้ยิน แล้วผมถ่ายไว้ให้ เออแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกัน อันนี้นะครับคือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัว Lark M two S นะครับ แล้วก็อ่ะผมสลับมานะครับ นี่คือเสียงจากเจ้าตัว iPhone สิบหก เอ่อ Pro นะครับ ก็เสียงที่ได้ประมาณนี้ ตอนนี้มีเสียงเหมือนเครื่องกรองน้ำมาของตู้ต่อบินนะครับ เออประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็จะใช้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือระยะความไกลนะครับที่คุณจะได้นะครับ ระหว่างเจ้าตัวไมโครโฟนกับเจ้าตัวตัวนี้นะครับไมโครโฟนกับเจ้าตัว Pocket ก็คือผมเสียบ ยู เอส บี-C ข้างหลัง ซึ่งตามที่เขาเคลมนะครับ ก็คือสามารถใช้งานนะครับได้ไกลสูงสุดในที่โล่งที่ สามร้อย เมตร นี่ หกร้อย ก็ สามร้อย แหละนะครับ ซึ่งเราจะเห็นข้างหลังใช่ป่ะ แล้วก็ผมอ่ะจะ ไปยืนอยู่หลังรถเว้ยซึ่งผมคิดว่าระยะนั้นประมาณ ห้าสิบ เมตร ซึ่งพอเดินครับผมขี้เกียจเดินนะครับถึง สามร้อย เมตรนะครับ ห้าสิบ เมตรก็พอแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหันหลังให้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ปูนคอยทำสัญญาณ ถ้าให้ผมนะ คุณอาจจะไม่ไม่เห็นหรอก แต่มันจะเป็นสัญญาณว่าอ่ะถ้าไม่มีเสียงให้ปูนโบกมือหน่อยนะกันนะครับแล้วผมจะพูดไปเรื่อยๆซึ่งผมคิดว่าเอ้ยในแง่ประมาณนี้มันไม่ได้ติดอะไรหรอกนะ แต่อาจจะมีคอนเทนต์ในแง่ว่าอ่ะถ้าเราหันหลังเข้าไป มันจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องระวังรถพอสมควร ซึ่งตอนนี้อ้อผมเปิด noise cancellation นะครับแบบแบบ high อ่ะผมจำไม่ได้แบบ peak อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ด้วยถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่าน ซึ่งก่อนเราถ่ายทำมอเตอร์ไซค์ขับผ่านเพียบ แต่ตอนนี้มันไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านเลยนะครับ ก็งงเหมือนกันถ้าขับผ่านได้ก็จะดีก็คือมันจะเป็นการ test ของเรานะครับว่าเออในการใช้งานจริงเนาะมันจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ test น่าจะ สี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองอีกประมาณ สิบ เมตร ไมค์ผมไว้ตรงคอเสื้อเลยนะอ่ะเดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์เดินขับมา เราก็จะเราก็น่าจะได้ยินเสียงนะครับ มอไซค์เช่นเดียวกัน ผมเปิด noise cancellation ไว้นะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีรถนะครับ เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กราฟเสียงน่าจะยังมีอยู่อย่างแน่นอน เพราะว่าปูนยังไม่ส่งสัญญาณใด ๆ แต่ผมจะหมุนตัวนะครับ ตอนนี้คือถ้านับออนตามเทคนิคนะครับ มันก็คือเราจะหันข้างหลังไว้ ซึ่งแปลว่าถ้าตอนนี้มันหันข้างหลัง แล้วมันผ่านระยะประมาณเมตร ผมถือว่ามันผ่านแล้ว ถือโอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นการ test ระยะนะครับ ของเจ้าตัว Hollyland Lark M two S นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับก็มีเสียงตัวมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามาใกล้ๆ นี่เปิด noise cancellation ไว้ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กลางเยาวราชนะครับ แล้วก็มา test ไมค์เจ้าตัวนี้นะครับ คือเจ้าตัว hollyland lark M two S นะครับ ซึ่งก็เป็นไมโครโฟนที่มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ถ้ามองดีๆก็แทบไม่เห็นเลยนะครับ ว่าเฮ้ยผมอะกำลังใช้งานนะครับ เจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้อยู่นั่นเอง ตอนนี้ผมใช้งานนะครับกับเจ้าตัวกล้อง ดี เจ ไอ Pocket สาม นะครับ ซึ่งตอนนี้เสียงรอบข้างก็คือถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็เนี่ยเออ ให้ดูท้องฟ้านะครับกำลังสวยเลยนั่นเอง ผมใช้ Pocket สาม เสียบ USB-C เข้านะครับ ถือว่าทำงานได้โอเคก็ลองฟังเสียงกัน ผมเปิด auto ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ไม่ได้ทำแบบเฮ้ยฟังก์ชันลดเสียงใดๆนะครับ เสียบ USB-C ไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถกดอีกทีนึงเพื่อที่จะ เปิดปิดเจ้าตัว noise cancellation ได้นั่นเองครับ ก็ เสียงที่ได้จากเจ้าตัวนะครับกับใช้ว่าความวุ่นวายบนถนนเยาวราชนะครับที่ได้จะประมาณนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็มาถ่ายรีวิวเนาะเออเนี่ยจริงๆเสียง รอบๆคือแบบดังสนั่นเลยนะครับ แล้วก็ดูดิ พอใส่เสื้อสีดำอ่ะ มันก็ไม่ค่อยแบบเห็นนะครับ ได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เยาวราชนะคะ ตอนนี้ก็มา test ไมค์ Hollyland Lark M two S ค่ะ พอใส่เสื้อขาวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนติดไมค์ ตอนนี้มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะคะ เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
นั่นคุณภาพเสียงเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว Lark M two S ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วว่าเสียงมันจะไม่ได้มีความโปร่งนะครับเหมือนกับเจ้าตัว Lark M two นั่นเองนะครับเสียงผมว่ามันจะออกความนะครับทุ้มๆหน่อยแล้วก็มีความแบบหนานิดๆนะครับก็เท่าที่ได้ยินกันเมื่อกี้นั่นเองนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นคนที่มีเสียงหนาจนเกินไปอ่ะเจ้าตัว Lark M two S อะผมว่าอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น แต่ถ้าเสียงกลางๆเสียงแหลมๆอะไรพวกเนี้ยการใช้ Lark M two S ครับผมว่าโอเคเลยนะ สามารถใช้งานนะครับได้สบายใจมากๆ ซึ่งถ้าใครอาจจะมีเสียงหนาๆทุ้มๆมากๆอะไรพวกเนี้ยก็แนะนำนะครับลองเจ้าตัว Lark M two ดูก็ได้ ซึ่งตัวนั้นจะมีความเสียงที่มีความใสกว่า แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบ ซึ่งอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดก็คือวิธีการติดตั้งอ่ะมันมีความต่างกับเจ้าตัว Lark M two ใช่ปะทำให้อันเนี้ยมันจะมีความใกล้กว่าทำให้เสียงมันอาจจะมีความแบบเออใกล้กว่าด้วยนั่นเองนะครับประมาณนั้นแต่สำหรับผมเสียงประมาณนี้ผมค่อนข้างจะ happy นะครับแล้วให้คุณภาพเสียงที่โอเค สัญญาณโอเคนะครับไม่ต้องมีความแบบเฮ้ยกังวลใจเวลาที่คุณใช้งานครับ Hollyland Lark M two S ตัวนี้นะครับจะมีให้เราเลือกทั้งหมด สาม ชุดนะครับมีชุดแรกนะครับก็คือจะเป็นชุดที่มีราคาต่ำสุดนะครับคือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะมีเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับสองตัวปกติแหละก็คือทุกเซตนะครับจะมีไมโครโฟน สอง ตัวอยู่แล้ว แล้วก็จะมีนะครับตัวเสียบนะครับแท่น USB-C ตัวนี้ แล้วก็จะมีนะครับเจ้าตัวกล่องตัวนี้แต่จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเหมาะการใช้กับพวกสมาร์ทโฟนเอ่ยนะครับสามารถเสียบกับ iPhone ได้เลยนะครับนี่นะครับเสียบกับ iPhone ได้เลย หรือเสียบกับ Pocket สาม ก็ได้นะครับสามารถใช้งานนะครับได้อย่างง่ายเลยนั่นเองครับราคาไม่ถึง สี่พัน บาท เซตที่สองนะครับคือเป็นเซตที่ผมใช้อยู่นี่แหละครับก็คือจะเป็นเซตนะครับเจ้าตัว mini combo ซึ่งเจ้าตัว mini combo นะครับสิ่งที่จะให้มาก็คือนอกจากที่เป็น USB-C ตัวนี้ต่อกับอุปกรณ์ต่างๆแล้ว ก็จะมีตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว ที เอ็กซ์ นะครับเอาไว้เสียบกับเจ้าตัวกล้องนั่นเอง ก็อันนี้นะครับก็จะมีราคาสูงขึ้นมานะครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถใช้งานนะครับได้ทั้งอุปกรณ์เช่นมือถืออะไรพวกนี้นะครับอุปกรณ์ Type C ต่างๆ รวมถึงนะครับการใช้งานเนาะกับเจ้าตัวกล้องนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับราคาเซตนี้เป็นเซตที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะแล้วก็เซตนะครับอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตใหญ่ก็คือจะได้เท่านี้แหละได้อุปกรณ์นะครับครบครันกว่านี้ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีสายนะครับที่เป็นเจ้าตัว USB-C นะครับ to Lightning ด้วยสำหรับใครที่ใช้ iPhone ที่เป็น Lightning อยู่ก็สามารถไปเลือกซื้อนะครับเจ้าตัว combo ตัวใหญ่ได้ แต่ผมว่าในปัจจุบันคนที่ ทำเป็น creator เนาะก็จะมีการใช้สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับที่เป็น Type C กันหมดแล้วหรืออุปกรณ์ที่เป็น Type C กันหมดแล้วผมว่าเจ้าตัว mini combo นะครับเป็นหนึ่งในเซตที่ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วอ่ะไม่ต้องแบบเพิ่มเงินนะครับไปเจ้าตัว combo ก็ได้นะครับเพราะว่าตัว combo ปกติอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับก็แต่ถ้าใครใช้ยังต้องใช้ Lightning อยู่ก็ยังไงก็ต้องซื้อเจ้าตัว combo นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัว hollyland lark m2s นะครับเป็นไมค์ที่ผมชอบอยู่ดีคือ เอ็ม ทู ตัวแรกอะผมชอบยังไงตัวนี้นะครับผมก็ชอบเหมือนเดิมเลยนั่นเองครับดีไซน์การใช้งานเออมันมีความแปลกจริงๆ เสียงดีแต่ออกจะทุ้มนิดนึงนะครับแต่เสียงรบกวนนะครับได้ค่อนข้างจะดีจนผมตกใจเลยทีเดียว ใช้งานสะดวกนะครับกับเรากับอุปกรณ์ใน budget ห้าพัน นะครับส่วนตัวแล้วมองว่ามีตัวเทียบเคียงนะครับคือโอเคแหละต้องยอมรับว่าจะมีในแบรนด์จีนมีตัวเทียบเคียงเยอะ แต่ผมว่าด้วยคุณภาพเสียงความไว้ใจด้านสัญญาณอะไรพวกนี้ผมว่า Hollyland เป็นหนึ่งในเจ้าที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้งานกันนั่นเองนะครับราคาเซตนี้อย่างที่บอกไปเนาะก็จะมีนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับซึ่งใครนะครับที่กำลังสนใจเนาะเจ้าตัว hollyland lark M ทู นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามเนาะผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการสั่งซื้อไว้ให้ที่ตะกร้าช้อปปิ้งนะครับของคลิปนี้นั่นเองนะครับรวมถึงลิงก์ด้านล่างด้วยนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง ThePeak ผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สทราบขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ